เอานะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ มากันอีกแล้วนะครับผมสำหรับข่าวค่าย wemix นะครับผมที่จับมือกันกับค่ายเกมต่างๆ นานานะ อันนี้ก็เป็นข่าวสำคัญอีกข่าวหนึ่งเลยนะครับผมนั่นก็คือการจับมือกันระหว่างค่าย wemix กับทาง Kakao Games นะฮะก็อย่างที่รู้ๆกันนะผมว่า Kakao Games ทำเกมอะไรกันบ้างนะแล้วก็ช่วงนี้ก็มีข่าวออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมสำหรับการ จับมือกันระหว่างค่าย wemix กับค่ายเกมต่างๆ นานานะหลายคนนะผมอาจจะยังสงสัยนะว่า wemix เนี่ยทำเกมอะไรกันบ้างนะผมก็มีทั้งเกมในจักรวาลทอร์นาโดก็มีเยอะนะผมที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังไม่เข้ามาอย่างเช่นเกมนี้นะยังไม่เข้ามานะ แล้วก็เกมในอื่นๆนะผมเช่น m i r 4 Gunship Battle Light of Star โยกังโกโบแล้วก็เกมที่กำลังจะเข้ามาอีกนะครับผมแล้วก็ยังมีนอกเหนือจากเกมที่อยู่ในหน้าตรงนี้อีกนะ ถ้าใครไม่อยากพลาดนะผมจักรวาล wemix ของเรานะก็กดติดตามไว้ได้เลยนะ ผมจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะ เวลาผมรู้ข่าวอะไรใหม่ๆผมก็จะทำคลิปให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้กันนะครับผมอันนี้ก็เป็นการจับมือกันระหว่าง Kakao Games กับ wemix นะว่าเขาจับมือกันเขาจะทำการพัฒนาในส่วนของอะไร ก็จะมีในส่วนของธุรกิจทางเกมเข้ามาทำการเป็น บล็อกเชนเกมเกม NFT อะไรอย่างนี้นะครับผม นี่ก็เป็นเขามีรายงานออกมาเนาะว่าทำงานจับมือกันแล้ว แล้วก็ยินดีต้อนรับ Kakao Games เป็นอย่างมาก เราก็ยินดีกับเขาด้วยนะครับผมว่าเราเนี่ยจะได้เล่นเกมใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะผมแล้วก็ในปีนี้นะผมเขากะไว้ว่านะ wemix นะจะนำเกมเข้ามาใน wemix เนี่ยประมาณ 100 เกมเลยนะครับผมโอ้โห ไม่รู้ว่าเขาจะทำได้หรือเปล่านะครับก็ภาวนาขอให้เขาทำได้แล้วกันนะผมจะได้มีเกมให้เราได้เลือกเล่นหลากหลายเกมกันเลยทีเดียวนะฮะหลายคนยังไม่รู้นะผมว่า Kakao Games เนี่ยทำเกมอะไรกันบ้างนะผมเป็นยังไงกันบ้างนะก็เป็นการทำเกมเกี่ยวกับเกมอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะผมเกมดังๆในเกาหลี เกมที่แบบดังในเกาหลีแล้วก็มาดังในไทยอย่างนี้ก็ มีเยอะนะครับผม เกมที่ภาพสวยกราฟิกดีอย่างเงี้ยอย่างเช่น Ark Ace อย่างเงี้ยผมก็เป็นเกมบน PC มานะ ก็มีคนเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะฮะหรือถ้าให้ยกตัวอย่างเกมง่ายๆนะผมก็คงจะหนีไม่พ้นเกม Cookie Run ยุคนั้นนี่ถือได้ว่าฮิตกันมากๆเลยนะครับใครไม่รู้จักนี่ถือได้ว่าเชยมากๆเลยนะฮะผมยุคนั้นนี่มีการ add ไลน์กันแล้วก็ส่งหัวใจให้กันนะผมแล้วก็มาวิ่ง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 นะ ก็ยังไม่แน่ใจนะผมว่าเขาจะนำเอา Cookie Run เข้ามาหรือเปล่านะเพราะว่ามันเป็นเกม single player เลยยังไม่ชัวร์นะผมว่าทาง Kakao เนี่ยจะเอาเกมนี้เข้ามาใน wemix กันหรือเปล่านะก็ภาวนาขอให้เอาเข้ามานะ ถ้าเข้ามานี่เล่นกันทั้งวันทั้งคืนเนี่ยผมก็น่าจะทำขึ้นมาแบบคล้ายๆว่าเวลเท่านี้ถึงจะสามารถ earn เหรียญได้นะ คนเราก็อาจจะไม่โปรกันนะผมเพราะว่ามันได้แค่การโปรอ่ะเข้าใจปะมันไม่สามารถทำการปล่อยบอทได้นะผมมันได้แค่การโปร ถ้าโปรก็โดนแบนอย่างเงี้ยกว่าเราจะปั้นเวลมาถึงเวล40แล้วเรามาโดนจับโปรอย่างเงี้ยนะครับผมโดนแบนไปผมไม่คุ้มกันนะฮะก็ขอภาวนาขอให้เขาเอาเข้ามาแล้วกันนะแล้วก็ผมได้ยินข่าวลือมาอีกนิดหน่อยนะผมว่าทาง Kakao เนี่ยอาจจะเอาเกมนี้เข้ามาเป็นเกมแรกนะครับผมนั่นก็คือเกมปฏิมากรแสงจันทร์นะครับหรือเกม Moonrise Sculptor นะครับผม ก็มารอลุ้นกันนะครับผมว่าเขาจะนำเข้ามาเป็นเกมแรกจริงๆหรือเปล่าแต่มีข่าวลือนิดนึงครับผมว่านั่นแหละจะเอาเกมนี้เข้ามาเป็นเกมแรกจริงๆนะ ก็เกมปฏิมากรแสงจันทร์นี่ก็ถือได้ว่าเป็นเกมที่ฮิตระดับต้นๆของทางเกาหลีกันเลยนะครับผมก็อันนี้ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะว่าเขาจะเอาเข้ามาเป็นเกมแรกหรือเปล่านะฮะไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะผมแค่ได้ยินข่าวลือมาเฉยๆนะครับสำหรับใครนะผมที่ยังไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆหรือข่าวสารดีๆจากทางค่ายเกมต่างๆนานานะฮะก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กดซับไว้ให้ด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมอีกทางหนึ่งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้เลยครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ